อันดับหนึ่งจากไลฟ์อันดับหนึ่งจากแชทที่คนถามเข้ามาเยอะที่สุดนั่นก็คือมี Fortuner บ้างไหมนี่เลยปี 2022 2.4 ตัว V 919,000 บาทชมกันในคลิปนี้ได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้โตออโต้คาร์ด้วยครับ ยอดฮิตรุ่นไหนไหนก็ฮิตรุ่นไหนๆก็เป็นตำนานแล้วตอนนี้รุ่นใหม่ๆคนก็หาซื้อหาใช้กันเพราะยังไงใช้ต่อไปราคาก็ไม่ค่อยตกราคาก็ไม่ค่อยลงกันเยอะและหน้าตามันกลับหล่อด้วยสวยงามขึ้นเยอะเลยนะครับกับตัว Fortuner รุ่นนี้โฉมนี้โฉมปัจจุบันแล้วนะครับผมก็จะเรียกกันว่าเป็นตัวโฉม Leader ดูหน้าตาของเขานะครับผมนี่ขนาดจอดเฉยๆนะเปิดไฟโชว์ไว้ก็ดูดีมีเสน่ห์นะครับผมสวยงามดูดีโดยเฉพาะตัวของไฟหน้ากระจังหน้าสีสันสวยงามสำหรับในตัวของ 2.4V นะครับผมสีดำใครที่ชอบความเป็น black black อยู่แล้วเพราะอะไรนะครับรุ่นนี้เขาให้ตัวของล้อมาเป็นล้อโทนของสีเทาซึ่งมันคุมโทนแล้วมันเข้ากันกับในตัวของรถมากๆนะครับอย่างที่โตโต้คาร์ให้มาตัวนี้เป็นตัวของดันลอปนะครับปี 2025 ใช้งานได้อีกยาวๆสบายๆ 20,000 โล 30,000 โลรุ่นนี้วิ่งกับคุณได้เลยครับผมเดี๋ยวพาไปชมรอบคันแล้วก็ตัวของภายในกันบ้างว่าเฮ้ยสภาพที่เราซื้อรถเข้ามารถที่คุณกำลังเห็นนี้แล้วมาดูจริงมันจะสวยขนาดไหนมาไปชมกันครับ เบาะไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวของประตูก็ปลดล็อกปิดล็อกจากทั้งสองฝั่งไฟนะครับคุมมาให้ในโทนของสีฟ้าก็ดูง่ายสบายตานะพวงมาลัยตัดเย็บมาอย่างดีเลยก็เหมือนกับรุ่นตัวของก่อนหน้านะครับแต่ insert ได้มีความเปลี่ยนเข้าไปเล็กน้อยนะครับ insert ก็ใส่เป็นสีดำเข้ามาให้เหมือนเป็นแบบลายไม้เนาะลายไม้ด้านๆดำสวยดูดีนะครับน่าจับน่าขับมากๆจอกลางขนาดใหญ่นะเวลาคุณเดินทางคุณอะไรยังไงมันก็เห็นจอชัดเจนนะครับผมแล้วก็แอบแยก Dual Zone ครับผม insert ที่ใส่มาอย่างที่ผมบอกนะนอกจากเลื่อนได้ของความหรูหราแล้วอยากให้เห็นว่ามันไร้พวกริ้วรอยอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าสวยงามนะเจ้าของเก่าดูแลคันนี้มาดีมากๆนะครับผมแล้วก็อยากให้เห็นตัวของเบาะด้วยนะครับตัวปรับไฟฟ้าปีกเบาะต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งพวกตัวหนังของตัวเบาะนะครับสภาพสวยสภาพดีเห็นไหมตึงเปรี้ยนะครับผมมียับย่นบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานแต่ไม่ถึงกับ ฉีกขาดนะครับผมแล้วก็ปีกเบาะก็แน่นๆไม่ได้ล้มด้วยนะครับที่เท้าแขนพักแขนกำลังดีนะครับลำโพงมาให้แล้วนะตัวของรอบคันนะครับผมสวยผ้าหลังคาอะไรต่างๆนะครับเป็นสีเทานะสวยสะอาดน่าใช้เลยครับผม บอกแล้วต้องติดบ้านครับกับสเปคนี้ปี 2022 นอกเหนือจากนั้นครับมันคือความมั่นใจที่เราได้ใช้รถในรุ่นนี้ในแบรนด์นี้และที่โตโต้คาร์นะครับเพราะอะไรนะครับหนึ่งเลยรถเขาดูแลรักษาง่ายค่าบำรุงการรักษาตลอดการใช้งานก็ถือว่าถูกมากๆนะครับผมอยู่กับ Fortuner คุณเลยใช้เถอะนะครับดูแลเขากันตามระยะนอกนั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาขับพาเราไปเที่ยวไปหาความสุขในที่ต่างๆนะครับใช้งานง่ายดูแลง่ายครับสำหรับในรุ่นนี้และที่สำคัญนะตอนนี้ที่โตโต้คาร์ของเรามี warranty หลังการขายนะครับเพิ่มให้คุณลูกค้าคุณผู้ชมได้อุ่นใจนะครับผมแหมมี warranty ให้สูงสุดเท่าไหร่รู้ไหม8 ปีครับ8 ปีฟังไม่ผิดครับถึงแค่วันที่ 5 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับผมถ้าหลังจากนี้และโปรโมชั่นนี้หมดแล้วเพราะฉะนั้นใครดูคลิปนี้อยู่นะครับรีบเลยให้ไวเลยครับติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ตอนนี้ Fortuner มีเข้ามาเยอะมากๆเอารุ่นไหน 2.4 ตัว V หรือแม้กระทั่งพวกตระกูลซีรีส์เดอร์ต่างๆนะครับเราก็มีให้นะหาสีอะไรก็บอกได้ทั้งขับ 2 ขับ 4 ไม่ผิดหวังครับปรึกษากันได้ Fortuner ตอนนี้ราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับที่โตโต้คาร์และยิ่งได้ warranty คุ้มๆแบบนี้มันเหมือนคูณ 2 ให้คุณผู้ชมอีกครับผมติดต่อมาครับเส้นกาญจนาภิเษกฝั่งตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดคุณเป็นเจ้าของรถได้ทุกวันครับ